สวัสดีครับ ผมนายอลงกรณ์เจียงเต็มครับ ผู้บริหารบริษัทในเครือ Intertech Group จำกัดครับ ซึ่งในเครือ Intertech Group ก็จะประกอบไปด้วยบริษัท U Intertech จำกัด บริษัท FA intertech จำกัด และก็บริษัท Ocean Pharma Go จำกัดครับ Intertech Group คือผู้ผลิตและจัดจำหน่ายฮอร์โมนอาหารเสริมพืชครับ เปิดดำเนินกิจการมาได้ เจ็ด ปีแล้ว และมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าครับ ตลอดระยะเวลาของการดำเนินกิจการมาทางบริษัทได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องของคุณภาพสินค้าและมาตรฐานการผลิตของโรงงานครับ ระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เป็นระบบที่ทั่วโลกให้การยอมรับนะครับในเรื่องของมาตรฐานการผลิตสินค้า ซึ่งระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ก็จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับ เริ่มตั้งแต่การนำเข้าวัตถุดิบ ซึ่งในส่วนของทางบริษัทเองนะครับ ก็ได้คัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากต่างประเทศเข้ามา ในส่วนของการบรรจุหีบห่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ทางบริษัทเองก็ได้เตรียมความพร้อม ไว้ให้ลูกค้าให้ทันต่อความต้องการใช้ของลูกค้านะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้เกิดความมั่นใจที่ได้ใช้สินค้าจากโรงงานผู้ผลิตที่ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ครับ ในส่วนของ vision ของบริษัทนะครับ หลังจากที่บริษัทได้นำระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มาใช้กับองค์กรนะครับ ทางบริษัทก็จะมุ่งมั่นพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดกับเกษตรกรและคู่ค้าภายใต้ระบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ครับ